ที่จริงผมยังไงเขาอยากให้เด่น ผมอยากให้เด่นอยากให้
เนี่ยรีบแจ้งตำรวจรถไฟหรือพนักงานรถไฟเพื่อเข้าไป คุ้มครองท่าน
เพื่อต้องผ่าน
อำเภอหนองหานมาคนเดียวนี่ไหนผมขอดูตัวหน่อยดิ ถูกอ๋อคันที่3ใช่อยู่ใช่อยู่คันที่3เลขที่57นะดูแลทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะครับในระหว่างเดินทางนะหากไม่ได้รับความปลอดภัยก็แจ้งตำรวจรถไฟนะครับ
ครับ
2 ทุ่มนะ2 ทุ่ม คันที่3เนี่ยยังไม่ต้องรอนะขึ้นรอได้เลยนะครับนะแต่ว่าขึ้นไปก็ดูแลทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะหากเรารู้ว่าเราไม่ปลอดภัยหรือว่ามีใครทำไฟหรือพนักงานรถไฟตำรวจรถไฟเนี่ยนะเพื่อเข้าที่เข้าไปดูแลความปลอดภัยให้นะทั้งเด็กด้วยดูแลเด็กด้วยกลางคืนนะ ขึ้นได้เลยนะครับ ในตู้เนี้ยนะ ในระหว่าง ขึ้นรอได้เลยนะครับแต่ดูแลทรัพย์สินของมีค่าที่ถึงเลยครับครับผม สวัสดีครับตอนนี้จะไปไหนเนาะแต่ทรัพย์สินของมีค่าเนี่ยนะครับก็ บ้านอยู่ไหนเนี่ย บางคน คนบางคนเหมือน เนี่ยไปกับใครเอ่ย คนเดียวเอ้าเดี๋ยวขอดูตัวหน่อยดิ อันนี้ตำรวจรถไฟนะ ในระหว่างที่เราเดินทางเนี่ยหากเราไปคนเดียวเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเนี่ย นะจากเจ้าที่ตำรวจรถไฟหรือพนักงานรถไฟนะ คันที่4ขบวน78ขบวน78ดูแลตัวเองด้วยนะครับ เหมือนกันนะครับ
ที่4จะอยู่แถวนี้แหละครับ
เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมครับเรื่องความปลอดภัยเนี่ย คือการรถไฟเขาสั่งมาไว้แล้วครับให้ เรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับการเดินทางของผู้โดยสารเนี่ย เกี่ยวพนักงานเราห้ามดื่มสุราใช่ไหมครับห้ามดื่มสุราห้ามเมาเราจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คอยู่ นะครับสำหรับพนักงานนะครับแล้วก็สำหรับประชาชนเราก็ตักเตือนให้ระมัดระวังในการเดินทางตอนกลางคืนโดยมีร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟของเราครับ ตำรวจรถไฟเราจะมีเป็นบางขบวนครับเป็นขบวนรถยาวๆรถที่ สำคัญสำหรับรถชานเมืองใกล้ๆแบบรถไปขอนแก่นรถไปโคราชมันจะไม่มีครับตรงนี้เพราะกำลังน้อยฮะกำลังไม่พอ
ก็ผู้บังคับบัญชาก็เน้นย้ำให้เดินตรวจปราบปรามอาชญากรรมต่างๆให้เข้มขึ้นแล้วก็ประชาสัมพันธ์ของเรื่องความปลอดภัยของผู้โดยสารที่เดินทางโดยขบวนรถไฟครับ ให้เพิ่มความเข้มขึ้นมีช่องทางการรับแจ้งความการรับแจ้งเหตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ สายด่วนต่างๆ1690แล้วก็สถานีตำรวจรถไฟหนองคายนะ042223356เงี้ยแล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของตำรวจคุมรถของแต่ละขบวน แจ้งให้ผู้โดยสารทราบบนขบวนรถครับ
ช่วงนี้ถ้าเป็นวันนี้วันหยุดคนเยอะครับคนเยอะที่มาจากกรุงเทพหรือมาจากต่างจังหวัดนี่เยอะ ก็ปกติก็ มีพอประมาณนะครับมีพอประมาณก็มีคน เหมือนปกติทุกวันนะครับนอกจากวันอย่างเนี้ยคนเยอะคน ลงมาจากกรุงเทพนี่ก็เยอะครับคืออย่างนี้ป้ายนี่ผมเห็นว่าหลายสถานีเขาทำรู้สึกว่าดีเป็นการดีเป็นการแสดงออกเป็นการที่ว่า เราไว้อาลัยน้องแก้ม ครับเป็นการแสดงออกของคนรถไฟซึ่งเราก็รู้ เสียใจฮะเราก็เสียใจ เราก็มีลูกหลานเราก็เสียใจเมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เราก็เสียใจครับ